เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรักษาจิตเอาไว้ได้นะ ศีลจะมีกี่ร้อยข้อมันก็มาเกิดขึ้นเอง อัตโนมัติ ถ้าเราไม่ทำชั่วทางกายทางวาจาศีลเป็นเครื่องกั้นไม่ให้ทำชั่วทางกายทางวาจา นี่เรามีสติรักษาจิตอยู่เนี่ย จิตมันไม่ชั่ว ความชั่วมันก็มีโอกาสที่จะล้นออกมาทางกายทางวาจาได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามีสติ รักษาจิตเอาไว้นั้นเราจะได้ศีลนะ อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อโมเมพูดเองนะเป็นคำสอนที่พระเจ้าสอนนั่นแหละ แล้วพระองค์นั้นท่านก็รักษาข้อเดียวคือรักษาจิตของท่าน การรักษาจิตไม่ใช่ไปนั่งเฝ้าจิตนะ สิ่งที่รักษาจิตนะคือสติ สติเป็นตัวรู้ทัน ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจของเราถ้าจะรักษาจิตก็ คอยรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจของเรา มีความสุขเกิดขึ้นให้รู้ทัน มีความทุกข์เกิดขึ้นให้รู้ทัน มีกุศลเกิดขึ้นให้รู้ทันโลภโกรธหลงเกิดขึ้นให้รู้ทัน เนี่ยคอยรู้ทันอย่างนี้เรื่อยๆไป ศีลอัตโนมัติจะเกิด สติจะเป็นผู้รักษาจิต ที่บอกให้มีสติรักษาจิตนั้นท่านสอนถูกนะ เพราะเรารักษาจิตไม่ได้จิตเป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้ แต่ถ้าเรามีสติขึ้นมาเมื่อไหร่นะอย่างจิตเราโกรธขึ้นมาเนี่ย เรามีสติรู้ว่าจิตโกรธ ความโกรธจะดับทันทีที่สติเกิด อัตโนมัติเลย ใจมันโลภขึ้นมา เรามีสติรู้ว่าจิตกำลังโลภขึ้นมาแล้ว ความโลภเกิดขึ้น ทันทีที่สติเกิดความโลภก็ดับทันที เพราะสติกับกิเลสเนี่ยเกิดร่วมกันไม่ได้ ถ้ามีสติก็จะไม่มีกิเลสถ้ามีกิเลสก็จะไม่มีสติ นี่เป็นธรรมชาติธรรมดา เป็นกฎของธรรมะอย่างนี้ เมื่อเราคอยมีสติรักษาจิตเอาไว้ กิเลสจะเกิดไม่ได้เมื่อกิเลสเกิดไม่ได้การทำผิดศีลจะเกิดไม่ได้
วิธีดูจิตให้เกิดปัญญา รู้โดยไม่มีอคติคือรู้ด้วยความเป็นกลาง จิตตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลาง ก็เห็นสภาวะทั้งหลายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เราเป็นคนดู เหมือนเรายืนอยู่บนบกเห็นอะไรต่ออะไรไหลผ่านน้ำมา ไหลตามแม่น้ำมาเราไม่โดดลงไปในน้ำ เป็นคนดูเฉยๆไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้าย จะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นั่นคือการเจริญปัญญา พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่